มหาศึกล้างพิภพ Swallowed Star
ตอนที่แปดร้อยเจ็ดสิบสาม แผนลอบสังหาร ณ เวลานี้ บรรดาเหล่าตัวตนอมตะต่างเผ่าพันธุ์จากทั่วทั้งเอกภพทั้งหนึ่งแสนคนต่างเฝ้ามองภาพนี้ด้วยดวงตาที่ทอประกาย สีหน้าของพวกเขาส่วนใหญ่ฉายแววละโมบอย่างเห็นได้ชัด ภายใต้บรรยากาศที่เงียบสงบไร้ซุ้มเสียง ได้ยินแต่เสียงหัวใจที่เต้นตุบๆหลายคนหายใจเข้าออกอย่างกระชั้นชิด ครั้นเมื่อผลึกดวงดาวปรากฏขึ้น บรรยากาศที่เงียบกริบราวกับป่าช้าในตอนแรกกลายเป็นความโกลาหลเหมือนกับฝูงผึ้งแตกรัง กลุ่มผู้แกร่งกล้ามากมายเริ่มเปิดฉากจู่โจมกันอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะใกล้หรือระยะไกลทุกประเภทพลันประทุขึ้นทั่วทั้งพื้นที่ ห้วงอวกาศอันเวิ้งว้างที่เงียบสงบแต่เดิมเปรียบเสมือนกระจกขนาดมหึมาที่แตกทลายย่อยยับกลางเวหา สามารถมองเห็นเศษซากอวกาศที่พังทลายคล้ายกับเศษกระจกจำนวนนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายอยู่ทั่ว ส่งผลให้ผู้แกร่งกล้ามากมายเคลื่อนที่ได้อย่างยากลำบาก ช่วงเวลาที่ผลึกดวงดาวปรากฏขึ้น จักรพรรดิขั้นสุดกลุ่มใหญ่ได้ทำการปิดผนึกพื้นที่ในอวกาศเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นๆ teleport เข้าไปชิงเอาผลึกดวงดาวออกมาได้ เร็วเข้าพวกเราโอกาสนี้แหละ ใช้ความเร็วเต็มพิกัด จักรพรรดิเทียนเฉินคำรามลั่นขณะโบกมือ เขาสะกิดปลายเท้าเบาๆกลายร่างเป็นลำแสงพุ่งทะยานออกไปราวกับสายฟ้าโดยมีกลุ่มพันธมิตรตามติดกระชั้นชิด ขณะเดียวกันทางหลัวเฟิงที่ตั้งใจจะสั่งให้จักรพรรดิเกาทัน teleport ไปพร้อมกับเขาในตอนแรก แต่เมื่อเขาเห็นว่าพื้นที่ในห้วงอวกาศทั้งหมดพังทลายกลายเป็นเศษซากนับไม่ถ้วน ทั้งๆที่จริงๆแล้ว พื้นที่ในห้วงอวกาศมีความสามารถในการฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้ดังเดิม ทว่าสุดท้ายมันกลับไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาได้เลย พินิจจากอัตราความเร็วในการฟื้นฟูกลับพบว่ามันไม่สามารถตามความเร็วในการพังทลายได้ทัน เนื่องจากการโจมตีของนักรบจำนวนมากที่ปลดปล่อยออกมาราวกับหาฝน ซ้ำยังมีการปิดผนึกพื้นที่อีกด้วยเช่นกัน หลัวเฟิงส่ายหน้าไปมาเบาๆยิ้มขื่นคำหนึ่ง เขาหันหน้าไปทางจักรพรรดิเกาทันพลันพูดขึ้น ไปกันเถอะ ขอรับนายท่าน จำไว้เสมอว่าคุณต้องใช้พลังงานอมตะของคุณห่อหุ้มร่างของผมเอาไว้ตลอดเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้แกร่งกล้าโจมตีจิตวิญญาณของผมได้ หลัวเฟิงสั่งผ่านจิตสำนึก จุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของหลัวเฟิงคือการป้องกันจิตวิญญาณของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถใช้เสียงคำรามของเทพสัตว์ไร้เทคนิคลับที่ใช้ป้องกันจิตวิญญาณได้ก็ตาม ทว่าด้วยพลังวิญญาณที่เพิ่มสูงขึ้น สามสิบสอง เท่าบวกกับความเข้าใจกฎการกำเนิดในระดับจักรพรรดิและจิตสำนึกอันทรงพลังโดยกำเนิดของสัตว์ประหลาดเขาทอง ต่อให้ใช้ทั้งหมดนี้ การป้องกันวิญญาณของเขาก็เทียบได้กับตัวตนอมตะระดับขุนนางขั้นสุดเพียงเท่านั้น กระนั้นถึงเขาจะถูกจู่โจมจากจักรพรรดิขั้นสุดที่เชี่ยวชาญในการโจมตีจิตวิญญาณก็ตาม แต่ด้วยชุดเกราะบัญชาการระดับแม่ทัพและปีกฉีวู่ช่วยดูดซับพลังงานเอาไว้ หลัวเฟิงก็ยังคงรักษาชีวิตเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตาม จักรพรรดิขั้นสุดที่เชี่ยวชาญในการโจมตีจิตวิญญาณยังถือเป็นภัยคุกคามสำหรับเขาได้ แน่นอนว่าข้อจำกัดของภัยคุกคามระดับนี้ ฝ่ายตรงข้ามต้องไม่เผาผลาญพลังงานอมตะด้วยเช่นกัน แต่หากเผาผลาญพลังงานอมตะแล้วล่ะก็ ลำพังเพียงแค่จักรพรรดิขั้นต่ำก็ตบหลัวเฟิงร่วงได้ โชคยังดี ที่ผู้แกร่งกล้าที่เชี่ยวชาญการโจมตีวิญญาณนั้นหาได้ยากยิ่ง ที่ผ่านมาหลัวเฟิงจึงยังไม่เคยประสบพบเจอมาก่อน ทว่ายามนี้ จากผู้แกร่งกล้าที่มาชุมนุมกันนับแสน ท่ามกลางตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิมากมาย หากจิตวิญญาณของหลัวเฟิงถูกทำลายที่นี่ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ นิยายเรื่องนี้คงจบแบบงงๆเป็นแน่ รับทราบขอรับนายท่าน จักรพรรดิเกาทันส่งเสียงตอบผ่านจิตสำนึกขณะบินตามหลัวเฟิงไปที่ผนึกดวงดาว กลุ่มพันธมิตรของหลัวเฟิงทั้ง หนึ่งพัน คนบินไปยังดวงดาวที่ปรากฏขึ้นด้วยความเร็วเต็มที่ ป้องกัน ช่วยกันสกัดเอาไว้ให้ได้ ระหว่างทางจักรพรรดิเทียนเฉินตะโกนสั่งอย่างร้อนรน หลัวเฟิงและกลุ่มพันธมิตรต่างผนึกกำลังกันสร้างบาเรียเพื่อป้องกันการโจมตีที่โหมกระหน่ำเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง ตูม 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 ตัวตนอมตะทั้ง หนึ่งแสน คนที่เป็นพันธมิตรจากทั้งสี่เผ่าพันธุ์นี้กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิกันแทบทั้งสิ้น พวกเขาแอบก่อตั้งพันธมิตรมาแล้วก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพันธมิตรที่มีสมาชิก ห้าร้อย หนึ่งพัน หรือ สองพัน คน การโจมตีรวมกันอาจไม่แม่นยำเท่ากับการโจมตีของกองทัพแมลงทว่าพลังทำลายร้างที่ปลดปล่อยออกมาในแต่ละครั้งนั้นรุนแรงยิ่ง และวิธีที่จะป้องกันการโจมตีดังกล่าวนั่นคือการใช้นักรบหลายคนร่วมผนึกกำลังกันป้องกัน หลัวเฟิงกลั้นหายใจแม้จะมีการป้องกันอันทรงพลังเขาก็ไม่กล้าประมาทกับการโจมตีแบบผสมผสานเช่นนี้ อดทนเอาไว้นะพวกเรา อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว เทียนเฉินและจักรพรรดิคนอื่นๆที่เชี่ยวชาญในการโจมตีจิตวิญญาณต่างก็ตะโกนออกมาด้วยความกังวล ไม่ได้การแล้ว ในระหว่างที่หลัวเฟิงช่วยกันป้องกันการโจมตีท่ามกลางกลุ่มพันธมิตร เขาเอ่ยขึ้นเบาๆขณะที่สายตาของเขาจ้องมองออกไปในระยะทางที่ผลึกดวงดาวอยู่นั้น มีนักรบจำนวนมากลอยตัวอยู่นอกชั้นบรรยากาศ ทั้งหมดปลดปล่อยการโจมตีกันอย่างบ้าคลั่ง สามารถมองเห็นการระเบิดของพลังงานกระจัดกระจายอยู่ทั่ว สิ่งนี้ทำให้การแสดงออกของหลัวเฟิงเปลี่ยนไป เมื่อเราอยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้มีผู้คนนับหมื่นจากค่ายมนุษย์ด้วยกันถึงแม้ว่าเราจะแยกออกเป็นกลุ่มเล็กๆเราจะไม่โจมตีซึ่งกันและกันการโจมตีจากระยะไกลจะโจมตีเราเป็นครั้งคราวเท่านั้นเราต้องตั้งรับแค่ครั้งหรือสองครั้งโดยรวมแล้วมันไม่อันตรายเกินไป อย่างไรก็ตามการเข้าใกล้ผลึกดวงดาวอยู่ภายใต้สถานการณ์แห่งความโกลาหล หลัวเฟิงมีความรู้สึกว่ากลุ่มของเขาอาจได้รับบาดเจ็บครั้งแรก รีบไปเร็วเข้า พวกเขาเป็นเพียงกลุ่มตัวตนอมตะหนึ่งพันคนที่พุ่งไปยังผลึกดวงดาวท่ามกลางกลุ่มอื่นๆนับสิบกลุ่ม กลุ่มคนที่อยู่รั้งท้ายทั้งหมดต่างขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเปิดฉากจู่โจมกันอย่างเต็มที่ บริเวณใกล้กับดวงดาวมีการระเบิดอย่างต่อเนื่อง พื้นที่โดยรอบถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ไม่เหลืออะไรเลยนอกจากฝุ่นผง กลุ่มคนที่มาถึงก่อนแล้วต่างเฝ้ามองฉากนี้ด้วยสีหน้าที่ดูหวาดระแวง ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ๆเลย เพราะการโจมตีแบบผสมผสานจากกลุ่มคนที่อยู่บนผนึกดวงดาวนั้นล้วนสามารถฆ่าอัศวินได้เลย ผลึกดวงดาวเป็นสมบัติล้ำค่าที่แม้แต่อัศวินก็ยังคลั่งไคล้ การโจมตีดังกล่าวไม่แม้แต่จะสร้างรอยขีดข่วนบนพื้นผิวของมันได้ เมื่อผู้คนทยอยกันเข้ามาใกล้มากขึ้นขณะที่กลุ่มที่อยู่เบื้องหลังน้อยลงและการโจมตีก็อ่อนแอลงเช่นกัน และเมื่อจำนวนคนเข้าใกล้ผนึกดวงดาวเพิ่มขึ้นพวกเขาสามารถทำงานร่วมกันเพื่อป้องกันการโจมตีจากด้านหลังได้อย่างง่ายดาย อาจดูเหมือนช้า อันที่จริง หลังจากผลึกดวงดาวปรากฏขึ้นเวลาเพิ่งจะผ่านมาได้แค่สิบสองวินาทีเพียงเท่านั้น เร็วเข้า พวกเราต้องนำมันมาให้ได้ กลุ่มตัวตนอมตะจำนวนมากต่างพากันรีบเร่งไปยังผลึกดวงดาวที่อยู่ห่างออกไป ในชั่วพริบตา ตัวตนอมตะกว่าหนึ่งหมื่นคนพุ่งเข้ามายังพื้นผิวของดวงดาวแห่งนี้แล้ว นี่คือดาวฤกษ์ที่มีขนาดเท่าดาวเคราะห์แม้ว่าจะมีเหล่าตัวตนอมตะกว่าหนึ่งแสนคนแต่ก็ยังมีที่ว่างมากพอ ตัวตนอมตะต่างพากันทะยานร่างมาด้วยความเร็วเต็มกำลังเพื่อส่งพลังงานอมตะของพวกเขาแทรกซึมเข้าไปเพื่อทิ้งรอยประทับวิญญาณเอาไว้ ในการควบคุมสมบัติเราต้องทิ้งรอยประทับวิญญาณไว้ทั้งหมดและสิ่งนี้จะต้องทำให้เสร็จภายในเวลาอันสั้นที่สุด อย่างไรก็ตามตัวตนอมตะทั้ง หนึ่งหมื่น คนความแตกต่างระหว่างเร็วที่สุดและช้าที่สุดอาจน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีในช่วงเวลาสั้นๆด้วยรอยประทับวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นมากมาย เพราะเหตุนี้โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาทั้งหมดจึงล้มเหลว การทิ้งรอยประทับวิญญาณต้องอยู่คนเดียวและไม่ถูกรบกวนเพราะสมบัติสามารถมีผู้ครอบครองได้เพียงคนเดียวเท่านั้น หลัวเฟิงและทีมของเขาเป็นกลุ่มที่สองที่มาถึงณเวลานี้มีตัวตนอมตะมากกว่า สามหมื่น คนแล้ว จะทำอย่างไรดี เขาพึมพำเบาๆในเวลานี้เหล่าตัวตนอมตะรวมตัวกันบนดวงดาวมากขึ้นเรื่อยๆ สี่หมื่น คน ห้าหมื่น คน หกหมื่น คน ตูม การโจมตีรวมกันที่น่าสะพรึงกลัวถูกปลดปล่อยออกมาในระยะทางที่แตกต่างออกไป ขณะที่กลุ่มของหลัวเฟิงที่อยู่บนพื้นผิวของดวงดาวปลดปล่อยพลังงานออกมาป้องกันเอาไว้ได้ทัน ทั้งหมดต้านทานการโจมตีเอาไว้ได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม แรงปะทะจากการโจมตีทำให้ดวงดาวเคลื่อนที่เร็วขึ้น ตูม ตูม การโจมตีมากมายจากระยะไกลถูกสกัดกั้นเอาไว้โดยเหล่าตัวตนอมตะที่อยู่บนดวงดาว หืม พวกเขาเองงั้นเหรอ หลัวเฟิงเหลือบมองไปยังห้วงอวกาศอีกด้านหนึ่ง ตรงนั้นมีเหล่าผู้แกร่งกล้าประมาณ สามหมื่น คนที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาเรื่อยๆ ในบรรดากลุ่มคนเหล่านี้จักรพรรดิต้าหลงจักรพรรดิส่วนมู่จักรพรรดิเจ็ดดาบและคนอื่นๆรวมทั้งหมดเก้าคนเป็นผู้นำกลุ่มของพวกเขาเอง พวกเขาทั้งหมดดูไม่เร่งรีบแตกต่างกับกลุ่มอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด นี่สินะวิธีการของผู้แข็งแกร่งกับผู้ที่อ่อนแอ หลัวเฟิงครุ่นคิดอยู่ภายใน เทียนเฉินและคนอื่นๆอ่อนแอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้ พวกเขาต้องรีบไปให้ถึงดวงดาวก่อนจักรพรรดิส่วนมู่หรือคนอื่นๆที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวทั้งเก้า และด้วยความแข็งแกร่งนี้เอง ต่อให้มีคนอื่นโชคดีได้ครอบครองผลึกดวงดาวพวกเขาก็มั่นใจว่าจะสังหารคนผู้นั้นและชิงเอาสมบัติมาได้ พวกเรารีบหนีเร็วเข้า และเห็นหนึ่งฉากนี้ บรรดาผู้นำกลุ่มพันธมิตรหันขวับกันอย่างพร้อมเพรียงราวกับนัดกันมาก่อนแล้ว แต่ละคนตะโกนสั่งสมาชิกภายในกลุ่มพร้อมกับกลายร่างเป็นลำแสงพุ่งปาดออกไปด้วยความเร็วเต็มพิกัด เหล่าตัวตนอมตะจำนวนมากตะโกนบอกพวกพ้องกันอย่างรวดเร็วขณะที่พวกเขาบินหนีจากดวงดาวนี้อย่างบ้าคลั่ง สู้ ขณะที่ผลึกดวงดาวเคลื่อนที่ลงอย่างรวดเร็ว แม้ว่าบาเรียพลังงานไร้สภาพจะพังทลายแต่มันก็ยังคงเป็นพลังที่ตกค้างของหอคอยแห่งดวงดาว ระลอกคลื่นที่ก่อตัวขึ้นหลังจากม่านพลังงานพังทลายนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆบางคนที่กำลังหลบหนีจากระลอกคลื่นในครั้งนี้ต่างก็ถูกโจมตีจากตัวตนอมตะคนอื่นๆแม้ว่าพวกเขาจะไม่ตายพวกเขาก็ถูกกระแทกถอยหลังพุ่งชนเข้ากับคลื่นพลังงานที่ก่อตัวขึ้นภายในหอคอยแห่งดวงดาวอย่างบ้าคลั่ง ชี้ชี้ ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิขั้นต่ำหรือจักรพรรดิขั้นสุดหรือแม้แต่กลุ่มคนที่เกินขอบเขตของจักรพรรดิที่ถูกกระแทกรอยออกไป เมื่อร่างของพวกเขาสัมผัสกับคลื่นพลังงานไร้สภาพอันทรงพลังนี้ ทั้งหมดกลายเป็นเถ้าถ่านในทันใด อาวุธของนักรบบางคนถูกทำลายในขณะที่แหวนโลกบางส่วนก็พังทลายเช่นกันยกเว้นก็แต่แหวนคุณภาพสูงเพียงเท่านั้น เป็นพลังงานที่น่ากลัวอะไรเช่นนี้ หลัวเฟิงตกใจ ม่านพลังงานไร้สภาพแต่เดิมที่คอยป้องกันไม่ให้ดวงดาวที่มีอยู่มากมายมหาศาลตกผลึกและปรากฏออกมาตอนนี้มันพังทลายไปเสียแล้ว บาเรียไร้ลักกลายเป็นแหล่งพลังงานที่บ้าคลั่ง เมื่อรวมกับพลังงานอื่นๆที่คล้ายคลึงกัน มันกลายเป็นพลังงานลึกลับที่ก่อตัวขึ้นภายในหอคอยแห่งดวงดาว พลังงานลึกลับนี้สามารถทำลายจักรพรรดิได้อย่างง่ายดายผู้ใดสัมผัสกับพลังงานผืนนี้ต่างต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย สมบัติ แหวนโลกของจักรพรรดิเฉียนเฉินวงนั้นมันเป็นของข้า ห้วงอวกาศเวิ้งว้างเบื้องล่างที่ซึ่งมีดวงดาวโคจรอยู่มากมายความอันตรายที่เกิดขึ้นทำให้เหล่าผู้แกร่งกล้าทั้งหมดสั่นสะท้าน อย่างไรก็ตามเหล่าผู้เคราะห์ร้ายที่เสียชีวิตไปแล้วส่งผลให้ทรัพย์สมบัติจำนวนมหาศาลของพวกเขากระจัดกระจายกันเต็มไปหมด ท่ามกลางความโกลาหลนักรบที่สมบูรณ์แบบทั้งเก้าคนบินนำกลุ่มของพวกเขาเข้ามาอย่างช้าๆไอ้พวกหน้าโง่ คิดว่าการครอบครองผลึกดวงดาวจะสามารถทำได้ง่ายๆงั้นเหรอ จักรพรรดิมิ่งหยุนในชุดเกราะสีทองจากเผ่าจักรกลมองดูสถานการณ์ที่อยู่ห่างออกไปอย่างเยือกเย็น กลุ่มคนไร้สมองพวกนี้กังวลกันเกินไป ทางออกยังไม่ปรากฏขึ้น ถึงแม้ว่าพวกมันจะได้ครอบครองผลึกดวงดาวแต่ยังไงพวกมันก็หนีไม่พ้น สุดท้ายแล้วพวกมันจะกลายเป็นเป้าหมายของพวกเรา เขาคงลืมคิดไป ตัวตนอมตะคนอื่นๆไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับเขาหากพวกเขาไม่เคลื่อนไหวแต่เนิ่นๆทุกคนต่างเฝ้ารอจนวินาทีสุดท้าย พวกเขาก็จะไม่มีโอกาสเลย ช่างเถอะ ยังไงสักการได้ครอบครองผลึกดวงดาวก็เป็นเป้าหมายรอง ในตอนนี้เจ้าเจ็ดดาบนั่นคือเป้าหมายหลัก เขามองไปที่จักรพรรดิเจ็ดดาบที่อยู่ห่างไกลออกไป เผ่าพันธุ์จักรกลมีข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับจักรพรรดิเจ็ดดาบ เขาเป็นเป้าหมายอันดับที่สามในการลอบสังหารอัจฉริยะจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ อันดับที่หนึ่งคือหลัวเฟิงอัจฉริยะจากพื้นที่ปฐมภูมิซึ่งเทียบได้กับเคอร์ดี้ที่ผ่านการยอมรับให้เข้าเป็นศิษย์ของผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลปฐมของจักรวาล ตามข้อมูลของเผ่าจักรกลที่ระบุเอาไว้ ระหว่างที่หลัวเฟิงทำภารกิจอยู่ในสงครามนอกเขตมีตัวตนอมตะจำนวนมากล้วนตกตายด้วยน้ำมือของเขา อันดับที่สองคือจักรพรรดิเมิ่งสุย และอันดับที่สามคือจักรพรรดิเจ็ดดาบ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยเข้ามาติดตามรับฟังครับ หากชื่นชอบยังไงก็ช่วยสนับสนุนสารอาหารเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ